อเนกาชาติสังสาลังสันทาวิสังอนิพิสัง คาหากาลังคเวสันโตทุกขาชาติปุนาปูนัง คาหากาลกาติโตสิปุนาเกหังนกาหาสี สาภาเตภาสุกาภาคาคาหากูตังวิสังขตัง วิสังขาลาคาตังจิตังตันนานังขยามาชคา เมื่อเรายังไม่พบญาณได้ท่องเที่ยวไปในสงสารเป็นอเนกชาติแสวงหาอยู่ซึ่งนายช่างผู้ปลูกเรือนคือตัณหาผู้สร้างภพการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ล่ำไป นี่แน่นายช่างผู้ปลูกเรือนเรารู้จักเจ้าเสียแล้วเจ้าจักทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไปโครงเรือนทั้งหมดของเจ้าเราได้หักเสียแล้ว ยอดเรือนของเจ้าเราได้รื้อเสียแล้วเพราะจิตของเราถึงแล้วซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไปมันได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหา ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งปริยัติธรรมหนึ่งขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ผู้ประกอบด้วยพระอริยบุคคล8จำพวก เจริญพรญาติโยม ผู้มาจาก หมู่บ้านวังแดงเหนือ ตำบล
เขาทราย
เขาทราย
จ้า
อำเภอ
อ๋อ
ทับคอจังหวัด
พิจิตรค่ะ
พิจิตร พิจิตรเป็นเมืองจระเข้ไหม
จ้าเป็นจ้า
เป็นเมืองชาละวันเนาะ
จ้า
พิจิตร และโยม อยู่ใกล้กับจระเข้ไหม อยู่ไกลห่างไกลใช่ไหม
ไกล จ้า
ทับคอกับ ที่มีจระเข้อำเภออะไร
เป็นจังหวัด
อ๋อในจังหวัดเลยใช่ไหมอำเภอเมืองเลยเนาะ
จ้า
อำเภอเมืองจะมีจระเข้
จ้า
แล้วไอ้ด่างเกยตื้นน่ะ
นครสวรรค์
อ๋ออยู่นครสวรรค์เหรอมันไปเกยตื้นที่นู่นเนาะ
จ้า
อ๋อ อ๋อคนละที่กัน
จ้าคนละที่คนละจังหวัด
พิจิตรนี่เป็นชลวัน
ชาละวัน
ชลวัน วันนี้ก็โยมก็มาจากหมู่บ้านวังแดงเหนือ
จ้า
โยมอยู่นี่มานานแล้วเนาะ
จ้า ย้ายมาอยู่ ย้ายมา
ย้ายมา
ย้ายมาพ.ศ. 24
โอ้2524 เลย
จ้ะเมื่อก่อนก็อยู่อำเภอตะพานหินแต่พิจิตรเหมือนกันแต่อยู่คนละอำเภ
ทำไมที่นี่มันเป็นไงล่ะหากินได้สะดวกหรือไง
จ้า เมื่อก่อนมาเช่านา
อ๋อมาเช่านา
อยู่ที่นี่
ที่นี่ก็ยังทำนาอยู่
ทำนา
อ๋อ แล้ววัยรุ่นเขาไม่ทำนาแล้วมั้ง
วัยรุ่นเขาไม่มีแต่คนแก่
ไม่มีแล้ววัยรุ่นมีแต่รุ่นเนี้ยรุ่น
อ๋อรุ่นนี้เหรอ
จ้า
นี่รุ่นสวเลยนะเนี่ย
จ้า
รุ่นสวทำนา
ลูกหลานก็เข้ากรุงเทพกัน
รุ่นลูกหลานเขาก็ไปกรุงเทพเนาะ
จ้าเรียนมั่งอะไรมั่งไป
แล้วโยมทำนาไหม ทำเหมือนกัน เอาแล้วไม่เหนื่อยเหรอทำนา ทำไมไม่เล่นหุ้นน่ะไม่ง่ายกว่าเหรอ
ไม่มีเงินมากขนาดนั้นเล่นไม่เป็นด้วย
อ๋อไม่มีเงิน อ๋อทำนาดีกว่าเนาะ
จ้า
แล้วไม่เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยจ้า
โหเหนื่อย
แต่สมัยนี้ สบายกว่าเมื่อก่อนเครื่องทุ่นแรงมันเยอะก่อนต้องรอแรง
อ๋อสบาย อ๋อเดี๋ยวนี้มีเครื่องมีรถไถ
จ้ารถไถ
จ้า
มีรถเกี่ยว
จ้า
มีเครื่องพ่น
จ้า
จ้า
เมล็ดข้าว
จ้า พ่นยา
แล้วก็มีน้ำ
จ้า
มีทำ3รอบไหม
ทำไม่ได้ทำค่ะ
โอ้ทำรอบเดียวเนาะ
จ้า
เอาอย่างนี้จะรวยอะไรทำรอบเดียวรวยไหม
ไม่รวยพอได้กินได้ใช้ไป
อ๋อพอได้กินเนาะ คราวนี้ต้องทำ3รอบจะได้รวยไง
คนเขามีแหล่งน้ำเขาก็ทำได้ อันนี้แหล่งน้ำอยู่ไกล
อันนี้แหล่งน้ำไม่มาถึงนี่เนาะ
จ้า
อ๋อ2รอบเนาะก็ยังดียังได้2รอบ มีเงินบ้าง
ได้เป็นบางที่
แล้วมันไม่ปลูกยางล่ะ
โอ้ปลูกไม่ได้หรอกหน้าน้ำมันเยอะหน้า
ปลูกไม่ได้
หน้านั้นน้ำท่วม
น้ำมันเยอะมาก
อ๋อน้ำท่วมอีก
น้ำเยอะมากจ้ะ ทำไม่ได้
เอาล่ะวันนี้อาตมาพาคณะ มาจาก วังโป่ง
เจ้าค่ะ
แต่ว่าวัด ของที่มาด้วยกันเนี่ยท่านอยู่วัดกลางบางปะมาสุพรรณบุรี ตัวอาตมาก็อยู่ที่ อ่างทอง อยู่คนละที่กันแต่ก็มารวมกัน มา ตามคณะของ พระอาจารย์สมทบปรักกโมที่ท่านอยู่ที่วังโป่งเนี่ย
จ้า
จะเป็นสถานพุทธสถาน ธรรมสมทบของพระอาจารย์ท่านมาเปิดที่นี่เพราะบ้านท่านอยู่วังโป่งเนี่ย คราวนี้เวลาที่มี งานกฐินก็จะ รวบรวม วัดแถวๆนี้ที่ไม่มีกฐินน่ะก็ให้ไปรับที่ศูนย์ พุทธสถานน่ะ พุทธธรรม ธรรมสมทบนะ แถวๆนี้ก็น่าจะไปรับเพราะมีตั้ง13วัดเลยนะที่ไปรับปีที่แล้วนะ อาจารย์ก็จะช่วยในเรื่องของค่าน้ำค่าไฟ หรือจะเรื่องก่อสร้าง ก็สามารถที่จะทำได้ ครั้งที่แล้วก็ได้13วัดที่ช่วยเหลือวัดแถวๆนี้นะ ดังนั้นอาตมาก็พาคณะมาเดินธุดงค์ เดินจาริกธรรมจาริก ก็กล่าวว่า เดินมาใครอยากจะฟังธรรมก็ แสดงธรรมให้ฟัง ใครอยากจะได้บุญได้กุศลมีถวายน้ำถวายอะไรก็ เราก็ให้พรไปให้บุญให้กุศลไป ก็แล้วแต่บุคคล ตอนนี้โยมมีโอกาสดีกว่าคนอื่นเขา
จ้ะ
เพราะตอนที่เดินมาเนี่ยเขาก็ถวายน้ำแล้วก็ได้รับพร แต่โยมมีโอกาสได้ฟังธรรมเลยนะ
จ้ะ
โยมพิเศษกว่าคนอื่นเขาเนี่ย
ดีใจที่ขี่รถไปตรงโน้นเพราะท่านพระอาจารย์บอกว่าตอนเย็นมาฟังธรรมะด้วยกันนะฟังธรรมด้วยกันนะ
สาธุสาธุ ตอนนี้ที่อาตมาจะแนะนำก็คือให้โยมมีหลักคุณธรรมสัก4ข้อ ไม่น่าจะจำยาก มีการให้ทาน
จ้ะ
การพูดจาไพเราะอ่อนหวาน การช่วยเหลือสังคม แล้วก็การวางใจให้เสมอ ในบุคคลทุกประเภท ไม่ว่าคนหรือสัตว์ ไม่ว่าญาติหรือไม่ใช่ญาติ ให้วางใจให้เสมอกันทุกคน เพราะตอนนี้เราลำเอียง ถ้าเป็นญาติของเราเป็นพี่น้องลุงป้านาของเราเราก็จะมีความรักความปรารถนาดีมาก แต่ถ้าคนอื่นเราไม่รู้จักก็ไม่รู้จะไปดีกับเขาทำไมใช่ไหม ยิ่งเป็นศัตรูเราก็ไม่เคยดีกับเขาเลยถูกไหม
ปล่อยมึงเถอะไม่ใช่พี่น้องกูแน่อย่างนี้
ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่ายังใจยังไม่เสมอนะ
จริงนะพูดเรื่องจริงนะเนี่ย จ้ะ
ใจยังลำเอียงอยู่ยังมีอคติอยู่ นั้น ในทั้งสี่เรื่องเนี่ยมันมีอยู่กับโยมแล้วแต่ มีไม่ติดต่อ ต่อเนื่อง เช่นเรื่องการให้ทานเนี่ย โยมคิดได้เป็นบางเรื่องนะ แต่บางเรื่องโยมคิดไม่ได้อย่างเช่น ในขณะที่โยมหุงข้าวโยมคิดว่าให้ทานไหมล่ะ
คิดว่าให้จ้ะ
คิดค่ะ
ก็บางทีก็ไม่ได้คิด ใช่ไหมซักผ้า ก็ไม่ได้คิดใช่ไหมเปิดไฟ
แต่ถ้า ไม่คิดเลย
ไม่ได้คิดเปิดพัดลม
คิดแต่ว่า
เปิดแอร์ สร้างบ้านเสร็จ เคยคิดไหมว่าได้ให้ทาน
ไม่คิดคิดแต่ว่าเช้ามา
ก็ไม่ได้คิด
ต้องหุงข้าวใส่บาตรใส่บาตร
ตื่นหุงข้าวใส่บาตรคิดอย่าง
ใส่
ยัง
เดียวเลยว่า
บาตร
เย็นเนี้ย
ต้องให้ทาน
ความจร
ใช่บางทีก็คิดไว้ตั้งแต่ตอนคืน
ิงหุงข้าวใส่บาตรก็เป็นทานแล้วนะ
จ้า
จ้ะ
แต่คราวนี้หุงข้าวให้ครอบครัวก็เป็นทานเหมือนกันนะ ดังนั้น
บางทีก็ เอ๊ะพรุ่งนี้เอาอะไรใส่บาตรดีเนาะ
การใส่บาตรก็เป็นการให้ทานการดูแลครอบครัวก็เป็นการให้ทานเหมือนกัน
คนที่
การล้างจานก็เป็นการให้ทานเหมือนกัน ดังนั้นเราก็ต้องคิดให้รอบคอบให้ได้ทุกที่อ่ะ โยมซื้อของ โยมก็ต้องคิดว่าเป็นการให้ทานให้ได้ใช่ไหมเพราะโยมซื้อของเนี่ย ก็โยมจะไปดูแลคนในบ้านไงใช่ไหม อันนั้นก็ต้องคิดเรื่องการให้ทาน โยมจะสร้างบ้านโยมก็คิดเรื่องการให้ทานโยมมาช่วยเหลือทางวัดก็ต้องคิดเรื่องการให้ทานนะ
จ้ะ
โยมไปช่วยงานศพ เอาซองไปให้ก็คิดถึงเรื่องการให้ทานไปงานแต่งไปงานบวชก็คิดถึงเรื่องการให้ทานให้ได้นะ
จ้ะ
และนั่นแหละจะเป็นที่พึ่งแก่โยมถ้าโยมคิดถึงเรื่องการให้ทานอยู่ติดต่อต่อเนื่องเนี่ยก็จะเป็นเหตุให้โยมเกิดมาทุกภพทุกชาติจะได้ร่ำรวยไง
จ้ะ
จะได้ไม่ลำบาก เกิดมาไม่ลำบากอีกเลยนะถ้าโยมคิดเรื่องการให้ทานเป็นแล้วคิดให้ละเอียด คิดให้ได้ทุกที่ ไม่ว่าจะไปไหน โยมก็คิดว่าเอ๊ะได้ให้ทานหรือยังอย่างเช่นถ้าเกิดจะขับรถออกไปเนี่ยได้ให้ทานหรือยัง เช่น เราไปเติมน้ำมันเอาการเติมน้ำมันก็เป็นการให้ทานแล้วนะ
จ้ะ
การเติมน้ำมันนะ เป็นการให้ทานยังไง เอาก็ให้ถ้าเราไปเติมน้ำมันเขาชื่อว่าเราไปอุดหนุน ปั๊มใช่ไหม พออุดหนุนปั๊มเขาก็เอาเงินไปจ่ายเอาเงินอ่ะที่ได้เยอะๆเนี่ยเอาไปจ่ายเป็นเงินเดือนไง ถูกไหมก็ได้ให้ทานแล้วนะ แล้วเขาก็ คิดภาษีเราด้วยทั้งค่ากับข้าวทั้งค่าน้ำค่าไฟที่เราเสียไปเขาก็คิดภาษีเรา แล้วเขาก็เอาเงินภาษีไปทำอะไร ไม่ใช่ไปโกงนะอย่าไปคิดเรื่องนั้น เอาภาษีไปพัฒนาประเทศ อย่าไปคิดถึงเรื่องโกงคิดเรื่องว่า เขาเอาภาษีไปพัฒนาประเทศ พอพัฒนาประเทศแล้วเราก็ได้บุญด้วยนะ ถนนไฟฟ้าน้ำประปาโรงเรียนข้าราชการเงินเดือนเห็นไหม อบต.ทั้งหมดเทศบาลทั้งหมดโรงเรียนรัฐบาลทั้งหมด เงินเดือนราชการทั้งหมดเป็น เงินภาษีของเราที่เราจ่ายไปค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารที่เราเสียไปอ่ะ นั่นแหละก็เป็นบุญกุศลของเราไง ก็ต้องคิดให้ได้ใช่ไหมไม่งั้นมันก็ ถ้าโยมไม่คิดโยมก็ทิ้งอ่ะทิ้งบุญ ทิ้งไหม ทิ้งไปเยอะแล้ว
เราจ่ายไปเราก็เหมือนเราให้ทานเขา
ก็เป็นการให้ทานไงก็เงินเอาไปพัฒนาประเทศ แล้วก็เงินเดือน
คิดแต่ว่าซื้อขายกันแล้วก็จบเลย
ก็เลยไม่ได้คิดเรื่องบุญไง
คิดแค่จะหุงข้าวใส่บาตรแค่นั้นเอง
ทั้งที่ได้บุญแต่มันก็ไม่ได้คิดถึงการให้ทานนะ
เราก็ คิดด้วย
อ๋อต้องคิดถ้าไม่คิดก็ ทิ้งไปเลย ทิ้งหมด
จำไว้นะเรา ซื้อของ
แล้วทิ้งขยะทิ้งขยะนี่ก็เป็นการให้ทานอย่าไปทิ้งเฉยๆ
จ้ะ
เราต้องคิดคำนวณดูว่าเอ๊ะของอะไรได้ใช้ พลาสติกเขาก็เก็บไปขายได้กล่องกระดาษ เศษอาหารมดหนูแมลงสาบก็ได้กิน อย่าไปทิ้งสเปะสปะเราต้องคิดว่าเราให้ทาน
แต่
นะ
เศษอาหารนี่คิดอยู่ว่าให้ทานอะไร
ใช่ใช่ต้องคิดอยู่ตลอด
แต่เรื่องซื้อของนี่ไม่ได้คิด
จะทิ้งจะอะไรเนี่ยเราต้องคิดเรื่องการให้ทานแล้ว
จ้ะ
จะเดินไปไหนจะทำอะไรทุกอย่างจะเอาข้าวไปขายก็ต้องคิดเรื่องการให้ทาน ให้คนมาไถนาเราก็ต้องคิดเรื่องการให้ทาน ให้คนเขามาเกี่ยวข้าวเราก็ต้องคิดเรื่องการให้ทานนะ ต้องคิดหมดสมัยก่อนนี่คิดง่ายเพราะอะไรเพราะไม่ได้จ้างกัน
จ้ะ
เอา อาหารมาเลี้ยงกันใช่ไหม
จ้ะ
เอาแรงกันเกี่ยว
เอาแรงแต่เดี๋ยวนี้มันต้องจ้างหมด
เกี่ยวอะไร
จ้ะ
จ้างแล้วก็คิดเรื่องการให้ทานด้วยเพราะว่าคนที่ได้เงินจากเราไปเขาก็ไป เลี้ยงดูครอบครัวของเขาเราก็คิดเรื่องการให้ทานได้ ไม่ใช่ให้ไปเฉยๆแล้วก็จบกัน
ตอนนี้เริ่มต้นใหม่เนี่ย
เริ่มใหม่เลย
จะได้หลายเนาะ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ให้คิดเรื่องการให้ทานเยอะๆ
จ้า
จ้ะ
แล้วเวลาเกิดทุกภพทุกชาติจะไม่ได้จน
จ้า
ไม่ต้องทำงานหนัก
จ้า
เกิดมารวยเลยเกิดมาใน
เราไม่ได้ให้ทาน
ชาติตระกูลที่สูงเลยไงดีไหมล่ะ
คิดว่าจะทำการซื้อขายมันก็จบเลยไม่คิดด้วยไม่ได้
บ่นอีกต่างหากของแพง
ของบ่นอีกเสียภาษีมากก็โดนบ่นใช่ไหม
จ้า
เขาก็บ่นกันแต่คราวนี้เราก็คิดเรื่องการให้ทานสิใช่ไหมล่ะ
จ้า
จ้ะ
คราวนี้พูดจาไพเราะอ่อนหวานด้วยนะทุกครั้งนะ
จ้า
คำเสียเสียหายหายอย่าได้ออกมาจากปากของเราคำนินทาว่าร้ายก็อย่าได้ออกจากปากของเรา เราก็ต้องระวัง พูด หวานหวานไว้พูดจาไพเราะไว้ยิ้มอยู่ตลอด
จ้า
ใครเห็นก็อยากเข้าใกล้ ลูกหลานเห็นก็อยากเข้าใกล้ถ้าเราขี้บ่นลูกหลานอยากเข้าใกล้ไหม
ไม่อยากหรอก
ไม่อยากเขาก็
ลูกหลานโตหมดแล้ว
ได้เป็นบางครั้ง
ลูกหลานโตหมดแล้ว
ที่บ้านหลานสามคนบางทีต้องทำใจพระอาจารย์
ต้องทำใจเนาะ
ต้องทำใจ
นั่นแหละถ้าเราพูดจาไพเราะอ่อนหวานเขาก็จะอยากเข้าใกล้ใครเหมือนกันแหละญาติพี่น้องเพื่อนๆหรือคนไม่รู้จักขนาดสุนัขจริงๆหรือ หมาแมวที่อยู่บ้านเราถ้าเราพูดไม่ดีมันก็ไม่อยากเข้าใกล้นะ แต่ถ้าเราพูดจาดีเขาก็อยากมาหานะ ขนาดสัตว์เดรัจฉานนะ
แมวนี่เห็นนี่ก็ดินคว้างไปอย่ามานี่กูไม่ได้เลี้ยงมึง
นั่น
มันมาเกาะขาบอกกูจะลดแล้วเตะเลยนี่ นั่นมีอยู่ตัวนึงนะเกาะแข้งเกาะขา
ถึงเราไม่เลี้ยงเราก็ทำบุญทำกุศลได้นะแค่พูดจาไพเราะอ่อนหวานก็ถือว่า ได้ทำสิ่งที่ดีแล้ว
ตอนเช้า ตอนเช้ามันจะร้องจะมาร้องทำไมไปไกลๆสิไม่ให้เรียกมึง
นะ เป็นงั้นไปเลยไม่ได้บุญเลย
จ้า จ้า
แต่ช่วยเหลือสังคมโยมช่วยอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ ช่วยอยู่แล้ว
อย่างนั้นแหละเราก็ต้องคิดในเรื่องการให้ทานเรื่องการรักษาศีลให้ได้มากๆช่วยเหลือสังคมอยู่แล้วอย่าเหนื่อยเปล่าไงเหนื่อยแล้วต้องได้บุญด้วยไง
จ้า
ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสต้องมีความสุขได้ช่วยเหลือคน อันที่สี่เนี่ยลำบากหน่อยก็คือการวางใจให้เสมอกัน ปกติเราวางใจให้เสมอเฉพาะคนที่ เรารู้จักที่เป็นญาติเราเป็นพี่น้องเรา เป็นลุงป้าน้าอาพ่อแม่ปู่ย่าตายาย แต่ว่าไอ้คนที่ไม่รู้จักจะทำยังไงให้วางใจเสมอกันได้ยากมากนะ
จ้า
แต่ว่าถ้าเกิดไม่ทำให้เสมอคราวนี้เมื่อมีความลำเอียงเนี่ย ถ้าลูกหลานเราทะเลาะกับบุคคลคนนั้นเราก็จะเข้าข้างลูกหลานเราแล้วก็ไปด่าคนคนนั้น นะ
จ้ะ
หรือแม้แต่ไปประทุษร้ายกัน หรือแม้แต่ทะเลาะวิวาทกันเนี่ย มันจะเกิดขึ้นเนี่ยที่สังคมที่ทะเลาะวิวาทกันเพราะว่าเราไม่วางใจเสมอกันนั่นเอง ไม่คิดว่าทุกคนเป็นญาติพี่น้องกันไง ก็เลยทะเลาะวิวาทกันแข่งแย่งชิงดีกันเนาะ ดังนั้นก็สี่เรื่องนี้ โยมก็เอาไปปรับใช้เนาะ
จ้ะ
เรื่องการให้ทานคิดอยู่ทุกเวลานะ พูดจาไพเราะอ่อนหวานช่วยเหลือสังคมแล้วก็วางใจให้เสมอ เนี่ยโยมก็จะมีความสุขนะ อยู่บ้านก็มีความสุขไปที่นาก็มีความสุขมาวัดก็มีความสุขนะ วันนี้สมควรแก่เวลาแล้ว
พระอาจารย์จะได้พักผ่อน
โยมจะได้พักผ่อน
จะได้พักผ่อน
อาตมาก็จะได้พักผ่อนโยมก็จะได้พักผ่อนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็บิณฑบาตก็เจอกันเนาะ ก็ขอให้ญาติโยมมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบได้ทำแล้วขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จทุกประการขอให้มีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกที่พาลาติการด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญสาธุ สาธุสาธุสาธุ